ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อัจฉริยะ ลั่นถึงบังแจ็ค หลังโดนออกมาแฉ เรื่องตบทรัพย์แซน อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้พูดถึงบังแจ็ค หลังมีการไลฟ์สดพาดพิงตนเมื่อวานนี้ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม กล่าวว่า วันนี้ก็พาคุณแม่มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสอท.ยืนยันว่าไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งตนไม่ให้ราคากับบังแจ็คเลย ซึ่งตนไม่ใช่เด็กอมมือที่จะมาหลอก และถ้าบังแจ็คมีหลักฐานเด็ดจริง เขาคงเปิดไปนานแล้ว โดยขณะนี้ตนเองกำลังตามเรื่องสร้อยและนาฬิกาของแตงโมที่หายไป ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญว่าใครเอาไป ทั้งนี้ในวันพรุ่งนี้จะถอนคดีที่เคยฟ้องนายสันทนะที่สภ.เมืองนนท์ด้วย อย่างไรก็ตามนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้ได้เดินทางมาที่สอท.ด้วย โดยกล่าวว่าวันนี้มาพูดคุยกับคุณแม่และพี่อัจฉริยะในเรื่องของรายละเอียดเอกสารหลักฐานต่างๆในการฟ้องร้องแพ่งและอาญาซึ่งคาดว่าจะดำเนินการฟ้องก่อนวันที่ 23 มิถุนายนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ตนโดนฟ้องร้องจากหลายฝ่าย รวมถึงทนายต่างๆนั้น ยอมรับว่าตอนนี้กำลังใจดีขึ้น แต่ก็มึนๆอยู่บ้าง เนื่องจากพอมาดูในรายละเอียดตนไม่ผิดเท่าไหร่นัก แต่ทำไมต้องมาสกัดกันขนาดนี้ หรือว่ากลัวกระบวนการยุติธรรมจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และทำให้คนเสียผลประโยชน์หรือไม่อย่างไร ส่วนจะสามารถพูดคุยกับทนายต่างๆได้หรือไม่นั้น สสเต้กล่าวว่าตนพร้อมให้อภัยทุกคน และอย่างองคุลีมานยังกลับตัวเป็นคนดีได้ นับประสาอะไรกับทนาย แต่ขออย่าขัดขวางการทำคดีของตน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ